ขอบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จักนำเสนอธรรมะในหัวข้อ วิธีเพิ่มพลังบุญให้ตนเอง สร้างบุญเพื่อวิบากกรรมทุเลาลง สัตว์โลกทำสิ่งใดไว้สิ่งนั้นก็จะมีผลตามเสมอ ไม่ช้าก็เร็วเป็นดังกงกรรมกงเกวียน วนอยู่เรื่อยๆ กรรมตามหลักทางพุทธศาสนา ก็คือการกระทำที่เกิดมาจากเหตุแห่งเจตนา และคำว่าวิบากกรรม คือผลที่เกิดจากเหตุแห่งการกระทำนั้น เมื่อมีเหตุแห่งกรรม ก็ต้องมีเหตุแห่งกรรมตามมา เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว จะอยู่ติดตัวเราตลอดไป ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว จะคอยอยู่เคียงข้างเราตลอดไป โดยไม่แยกไปไหน วิบากกรรมที่เคยสะสมมา หรือไม่นั้นไม่สำคัญ เพราะไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้อีก มีเพียงกลับมามองที่ปลายทางว่า ทำไมถึงเกิดเหตุนี้ แล้วนำมาวิเคราะห์หาข้อแก้ไข จะดีกว่าทนทุกข์ทรมานกับการนั่งจมอยู่กับผลกรรมนั้น การที่ได้แก้ปัญหาที่เป็นเหตุแห่งกรรม อาจจะช่วยให้วิบากกรรม ที่เจอค่อยๆคลายไปทีละน้อยก็เป็นได้ วิธีสร้างบุญให้ตนเอง เพื่อลดวิบากกรรมตามเหตุ หรือผลแห่งกรรมที่เกิดขึ้น ในวันนี้จะขอนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเป็นรายละเอียด ตามกรณีดังนี้ กรณีที่มีวิบากกรรมหนัก ก็ต้องสร้างพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ รุนแรง เพื่อทุเลาและแก้วิบากกรรมนั้น ด้วยอย่างทันท่วงที เช่น สร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ถ้ากำลังในทรัพย์ปัจจัยไม่พอ ก็ให้หาเป็นเจ้าภาพร่วม ตามสถานที่ต่างๆ ที่มีการสร้าง แม้แต่เงินสลึงเดียวก็ได้บุญมากเช่นกัน และสร้างวัด โบสถ์ วิหาร ศาลาการเปรียญ สถานปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่ เป็นต้น เพราะถาวรวัตถุเหล่านี้ จะมีผู้บุญจำนวนมากมาสร้าง เหล่าปวงเทพมาร่วมอวยพร มาร่วมบุญเป็นจำนวนมากจนประมาณไม่ได้ และถาวรวัตถุเหล่านี้ จะมีอายุตั้งมั่นเป็นหลายร้อยปี ในช่วงเวลาดังกล่าว จะมีคนมากราบไหว้ทำบุญกันมาก ผู้ที่ร่วมสร้างก็จะได้บุญในทุกการกราบไหว้บูชา เป็นการเพิ่มบุญอีกหนทางหนึ่ง ไม่มีวันหมด จนกว่าพระพุทธศาสนา จะถูกล่มสลายไปจากโลก การอุทิศตัวเข้าบวชในบวรพุทธศาสนา ถ้าเป็นหญิงก็ให้บวชชี หากไม่สะดวกก็บวชแบบชีพราหมณ์ก็ได้ ถือศีล ปฏิบัติธรรม การบวช หรือการปฏิบัติธรรม ถ้าเป็นไปได้อย่างน้อยเก้าวันขึ้นไป แล้วอุทิศไปให้เจ้ากรรมนายเวร ที่ทำให้ต้องเกิดวิบากกรรมอันหนักนั้น ถ้าทำบุญใหญ่ๆ ได้หลายๆอย่าง และมากๆในห้วงเวลาเดียวกัน ก็จะยิ่งช่วยได้มาก การแก้วิบากกรรมก็จะได้ผลเร็วขึ้น กรณีสุขภาพไม่แข็งแรง เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บ่อยๆ การปล่อยชีวิตสัตว์ ไถ่ชีวิตสัตว์ ถือว่าได้บุญ อันเนื่องมาจากที่ต่อชีวิตให้สัตว์ อานิสงส์จะทำให้มีอายุยืน สุขภาพแข็งแรง ช่วยคลายวิบากกรรม เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย เคล็ดลับให้ได้บุญมากยิ่งยิ่งขึ้น ให้ไปซื้อหรือไถ่ชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า เช่น ไปซื้อปลาที่เขากำลังจะฆ่า และนำไปทำอาหาร ก่อนที่จะนำปลาไปปล่อย ให้นำไปถวายพระสงฆ์ ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญที่ดีก่อน เมื่อท่านรับ และอนุโมทนาแล้ว เราก็ขออนุญาตนำปลานั้นคืนมา เพื่อที่จะเอาไปปล่อย เพราะเราถวายปลาไปแล้ว และปลานั้นก็ได้เป็นของพระสงฆ์ท่านไปแล้ว ด้วยการถวายปัจจัยชำระหนี้ ค่าปลาให้แก่พระสงฆ์ ตามจำนวนราคาที่เราซื้อมา หรือมากกว่า บุญนี้ก็จะได้มากกว่าการที่เราไปซื้อปลา และนำไปปล่อยเอง เพราะเป็นบุญที่ได้ทวีคูณเพิ่มขึ้น ตามค่าตัว หรือคุณธรรมของพระสงฆ์ ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญ รวมไปถึงการถวายยารักษาโรค เป็นเจ้าภาพดูแลรักษาพระสงฆ์ที่อาพาธหรือป่วย วิบากกรรมอันจากการทำแท้ง ก็เป็นวิบากกรรมหนัก ซึ่งประเภทนี้ขอให้สังเกตว่ามักจะทำอะไรไม่ขึ้น เหมือนมีอะไรมาขัดขวางอยู่ตลอดเวลา บางทีเหมือนทำท่าว่าจะได้จะสำเร็จแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ ไม่สำเร็จ เรียกว่ากินแห้ว นั่นเป็นเพราะกรรมที่เคยไปตัดโอกาสในการมีชีวิตของผู้อื่น นอกจากจะแก้ไข ด้วยการสร้างพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ รุนแรง ด้วยการปฏิบัติดังที่ได้แนะนำข้างต้นแล้ว ก็ให้เสริมด้วยการไปซื้อเสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ของเด็กทารก เช่น ขวดนม นมผง ผ้าอ้อม รถเข็นเด็ก ของเล่นเด็ก แล้วก็นำไปถวายให้แก่พระสงฆ์ และก็ใช้วิธีการเดียวกับเคล็ดลับการปล่อยปลาข้างต้น แล้วก็นำของสิ่งเหล่านั้น ไปบริจาคให้สถานที่เลี้ยงเด็กอ่อนต่อไป กรณีเรียนหนังสือไม่ดี ทั้งที่ขยันก็แล้ว ประเภทความจำไม่ดี คิดอ่านอะไรก็ช้า ปัญญาไม่แล่น จะเล่าเรียนเขียนอ่านอะไร ก็มีปัญหาอุปสรรคไปหมด เป็นวิบากกรรมที่เกิดจากการไปขัดขวาง ไม่ให้คนได้เรียนรู้ เคยไปบั่นทอนสติ และปัญญาของผู้อื่นด้วยประการต่างๆ หรือมีส่วนเกี่ยวข้องสนับสนุนในการทำเช่นนั้น เช่น ผลิต จำหน่ายสุรา เครื่องดองของมึนเมา ยาเสพติดทั้งหลาย ทำให้คนหลงไหลในอบายมุข ชี้นำสั่งสอนในสิ่งที่ผิด ไม่ถูกต้องตามธรรมให้ผู้อื่น ได้ประมาท หรือดูหมิ่นดูแคลนผู้มีความรู้ ผู้ทรงศีลทรงธรรม การทุเลาและแก้วิบากกรรมในกรณีนี้ ให้ไหว้พระสวดมนต์ ขอขมากรรมต่อพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ ผู้มีความรู้ทั้งหลาย ที่เราได้เคยละเมิด ล่วงเกินมามากๆบ่อยๆ ปฏิบัติธรรม สร้างธรรมทาน ด้วยการแจกหนังสือธรรมะ สื่อธรรมะของครูบาอาจารย์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ วิบากกรรมจากการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทำงานหนัก แต่ไม่ได้ผล หรือคนไม่เห็นค่า มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ลูกค้า คู่ค้า หุ้นส่วน ผู้ว่าจ้าง ผู้รับจ้าง หรือใครก็ได้ที่เกี่ยวข้องในงาน ให้ทำสังฆทานแบบชุดใหญ่ ที่มีพระพุทธรูป และเครื่องบวช อาหารคาวหวาน ผลไม้ น้ำสะอาด ดอกไม้ ถวายพระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญสูง แล้วอุทิศบุญกุศลไปให้ผู้นั้น โดยระบุชื่อ ถ้าไม่ทราบ ก็บอกถึงอุปสรรคที่เกิดขึ้น และต้องให้อโหสิกรรมกับคนเหล่านี้ด้วย มันทำบ่อยๆ เท่าที่มีกำลัง อย่าทำจนตัวเองเดือดร้อน ถ้าไม่มีกำลังทรัพย์ให้ใส่บาตร แล้วอุทิศบุญไปให้เขา สำหรับการสร้างหรือจัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์ ในกรณีหนังสือธรรมะ ต้องมั่นใจว่าเป็นธรรมะที่ถูกต้องด้วย ถ้าไม่แน่ใจต้องให้ครูบาอาจารย์ ที่ท่านเป็นผู้รู้จริงพิจารณาก่อน ถวายสื่อการเรียนการสอนธรรมะ ถวายหนังสือพระไตรปิฎก เป็นเจ้าภาพ หรือร่วมสนับสนุน อุปถัมภ์ค้ำจุน เรื่องการประพฤติปฏิบัติธรรม การศึกษาเล่าเรียน เช่น ให้ทุน จัดฝึกอบรมการปฏิบัติธรรมสร้างวัด สถานที่ปฏิบัติธรรม ให้ทุนการศึกษา พระสงฆ์ เณร นักเรียน นักศึกษาที่ดี มีศีลมีธรรม ดังที่ได้กล่าวมาข้างต้น ครูบาอาจารย์ท่านว่า เป็นวิธีการที่สามารถทำได้ง่าย เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดที่เราเคยก่อ เคยทำมา แต่ทั้งนี้ พระพุทธองค์ท่านเคยตรัสไว้แล้วว่า กรรมดีและกรรมชั่วที่เราได้เคยทำมา ก่อมันขึ้นมา ไม่ว่าจะชาติใด ภพไหน กรรมนั้นย่อมส่งผล ไม่วันใดก็วันหนึ่งเสมอ เราคงต้องน้อมรับผลกรรมนั้น แต่ทว่า ในขณะที่เรายังรู้ตัวอยู่ สำนึกผลแห่งความผิดพลาด ทั้งที่จำใจและไม่จำใจก็ดี เราก็ควรเพิ่มพลังบุญตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก แล้วผลบุญที่ทำก็จะช่วยส่งเสริม หนุนนำไปในทางที่ดี ที่ชอบ อันจะเป็นการช่วยบรรเทาเบาบางวิบากกรรมนั้นๆได้ ไม่มากก็น้อย น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูล ที่ได้นำธรรมะ และคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน และสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ